เปิดโฉมหน้าผู้คว้าดอกไม้งานแต่งนัตตี้แมนพี่พระเอกว่าไงดี เรียกได้ว่าเข้าพิธีวิวาห์สุดหวานกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงยูทูบเบอร์สาวนัตตี้นันทนัท ฐกัดกุล และแมนณัฐภูมิ เหล่าสถิรวงศ์หลังควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์โดยมีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีด้วยมากมายแถมในช่วงโยนดอกไม้จากเจ้าสาวนั้นก็เรียกเสียงกรี๊ดหนักมากเพราะสาวๆต่างแย่งชิงช่อดอกไม้จากเจ้าสาวตามความเชื่อที่ว่าถ้าใครรับดอกไม้ได้จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป ซึ่งคนที่รับดอกไม้ได้นั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนักร้องนักแสดงสาวจันจิจันจิรา จันพิทักษ์ชัยหวานใจของพระเอกหนุ่มมาริโอเมาเลอร์นั่นเอง แถมในตอนที่รับได้นั้นยังออกสเต็ปแดนเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเบาๆด้วย แหมดูท่าทางสาวจันจิจะพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าสาวแล้วนะคะพี่โอสงสัยว่าจะต้องรีบแล้วเอาเป็นว่าจันจิจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปจริงหรือเปล่านั้นก็ต้องมารอลุ้นกันยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับงานมงคลของนัตตี้แมนและขอลุ้นเจ้าสาวคนต่อไปด้วยนะคะ